สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปออกงานหน่อย เอ้า นิ้งน้อง
ครับผม
ทำอะไร
อัดจารวีครับ
อาจารย์วี
ครับอัดยังไม่เสร็จเลย
ทำไมหมดก่อนบ่
หมดก่อน เหลืออีกประมาณหนึ่ง นู่นข้างบนอีก
ตรงนี้ด้วยเด้อนี่ ไหนวะ ไหนอะ ตรงนี้มันมีไหม
ไม่มี
ตรงนี้ อ๋อไม่มีอ๋อมันมีอยู่นี่ นี่อันนี้มันเข้านี่
นี่
ไม่อันนี้อันนี้มันจะเข้ามาตรงกลางนี่
อ๋อ
อันนี้เข้าสลัก นี่มันไม่มีได้ไงวะ เหมือนมันเคยมีแต่ก่อนนะ ไม่มี โอ้ สบายเลยจาระบีตัวนี้
ครับไม่ต้องเลอะมือ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเปื้อนมือเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไปขุดตอนิดหน่อยครับทำทางเข้าสวน เลือกกี่อันนะ ลังหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ลังละพัน
สองสี่หกแปดสิบ
ครับ <coughs> อยู่นี่
สิบเอ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะยืดเมื่อกี้ให้ เอ้า เอ็งดับเครื่องมาน้อง
ไม่ครับ
ครับอ๋อ <coughs> มันระบบดับเครื่องเองดี สองศูนย์หนึ่งหก สองศูนย์หนึ่งหกหนึ่งคืออะไรวะ ขึ้นอะไรครับ ไหน บึดจำบึดเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดน้องไม่ต้องปลิ้นมากเด้อ แค่เห็นก็พอแล้ว ไม่ต้องปลิ้นหรอกพอแล้วให้รู้แต่มันเข้าอ่ะ อ๋อนี่มันเล่นตัวได้ตัวนี้เองนี่ นี่เห็นไหม
เออ
เนาะมันห่างเนาะ
ครับ
มันต้องมีแฟนชิมลอง
ใช่
ฟังแล้วตัวเลยอ่ะ ถึงไหม
ไม่ถึง
เอ้า เฮ้ยมันหมอบได้เยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ มันยกได้ดิเดี๋ยว ไปขุดตอนิดหน่อยครับ ขุดตอทำทางเข้าสวน พอดี อ่าลุงแกขายที่ให้ครับปีนี้ก็ได้เพิ่มได้ที่เพิ่มมา สามไร่ครับแก้ว
พ่อมีแปรไหมอ่ะ
นี่
อืม
ครบยัง
พ่อ
ครับ
อยากจะทำไมแมคโครนี้หุ้งกีมันเก่าอ่ะ
โอ้ยรถมันเก่าแล้วเนาะ รถมันเก่าแล้ว
พ่อ พ่อทำไมเรามีแมคโครสองคันอย่างนี้อ่ะ
เอาก็มีสองคันแหละ
พ่อเอาไปขายอีกอันนึงแล้วเหรอ
ครับขายแล้ว
ขายทำไมอ่ะ
ก็ ใช้ไปด้วยขายไปด้วย พ่อใช้ไปด้วยขายไปด้วยไง นี่ครับการบิดตัวเราต้องดูด้วยนะจังหวะในการบิดตัว
มันแคบไหมอ่ะพ่อ
ไม่แคบหรอก
ฮะ
ถ้าการบิดตัวคือเราต้องดูว่า ล้อฝั่งที่เราจะบิดน่ะมันเหยียบตรงเนินๆหน่อยตรงกลางนะช่วงกลางล้อช่วงกลางเทคถ้ามันเหยียบเนินเราจะบิดตัวง่ายมากเลย มันจะปรื๊ดไปเลยนะ จะสมลายอยู่นี่ครับ การดันตัวเดินก็สำคัญนะ ถ้าเราค่อยๆเดินค่อยๆดันมันก็รถจะใช้งานได้นานครับ แต่ถ้าเราดันปื๊ดสุดอย่างเดียวเลยอะ แรงมันจะไปตกอยู่ที่ตัวเดินครับเราต้องค่อยๆนะครับ
เอา ไหนต่อ
รถมันจะใช้งานได้นานครับถ้าเราค่อยๆค่อยๆทำมัน
เอา เอาพ่อ พ่อไหนเข็มขัดล่ะ
อืม
ไหนเข็มขัด
อยู่ตรงโน้น อยู่ข้างหลังโอ้ร้อนเลยตาไม่ร้อนเหรอ ร้อนไหมครับ ร้อนไหม
ไม่เลย รถแมคโครใคร
อะ
หรือหรือของพี่ฟู
ถึงไหมเนี่ยสาย สายไฟ ถึงไหมถึงไหม ไม่ถึงแจ๋ว วุดวิดวุดวิด เนี่ยเวลาเราเวลาเราบิดเลี้ยวอ่ะ เราค่อยๆนะครับ เนี่ย เราก็ค่อยๆบิดเลี้ยวนะครับเราอย่าไปบิดมันแรงเกินไปครับ ถ้าทำแบบผมบอกนะผมบอกว่าใช้จนลืมอ่ะแมคโครอ่ะ ค่อยๆมัน เราก็ฟังเสียงเครื่องด้วย นี่เห็นไหม ดัมซิ่งดินด่วนครับมาจอดมาแล้วครับ พี่ใหญ่ โอ้ร้อนมากเลยเดี๋ยวเดินไปจอดร่มตรงนี้ก่อน ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ จอดนี่ก่อนแล้วกันนะ พาตาต้าไปหาหมอก่อน โอเค ตาต้าไป
พ่อน้ำเกลือสีขาวด้วย
ครับ โอเคไป ลงได้ครับ โทรศัพท์เข้าอีกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม